เรื่องสิทธิมนุษยชน วิชาหน้าที่พลเมือง โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม สิทธิมนุษยชนคือสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เป็นของพวกเราทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออะไร หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปได้แต่บางครั้งสิทธิมนุษยชนอาจถูกจำกัด เช่นถ้าคุณทำผิดกฎหมาย หรือกระทำการที่อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติทั้งนี้สิทธิมนุษยชนนั้น ตั้งอยู่บนพื้นฐานค่ะองค์คุณค่าความเป็นมนุษย์ เช่นความมีศักดิ์ศรีความยุติธรรมความเท่าเทียมความเคารพ และความเป็นอิสระนอกจากนี้สิทธิมนุษยชนนั้นไม่ได้ เป็นเพียงแค่แนวคิดที่เป็นนามธรรมเท่านั้น เพราะสิทธิมนุษยชนคือแนวคิดที่ได้รับการนิยาม และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน The Universal Declaration of Human Rights ในปี 2491 หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สององค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้แบ่งสิทธิและเสรีภาพออกเป็น 30 หมวด เช่นสิทธิในการแสวงหาที่ลี้ภัยสิทธิในการมีเสรีภาพจากการทรมานสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิในการศึกษา ไม่มีใครสามารถพรากสิทธิและเสรีภาพนี้ไปจากเราได้เพราะสิทธิและเสรีภาพนี้เป็นของพวกเราทุกคน นับตั้งแต่มีการกำหนดปฏิญญานี้ขึ้น เมื่อ 70 ปีที่แล้ว ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนได้ถูกใช้เป็นหลักฐานของกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศทุกฉบับ สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน สิทธิมนุษยชนมีคุณลักษณะเฉพาะ ซึ่งได้รับการยอมรับโดยประชาคมโลก ดังนี้ มีความเป็นสากล สิทธิมนุษยชนเป็นของมนุษย์ทุกคน พรากไปไม่ได้ สิทธิมนุษยชนไม่สามารถถูกพรากไปจากเราได้ ไม่สามารถแบ่งแยกได้เพราะสิทธิทุกสิทธิล้วนเกี่ยวข้องกัน รัฐบาลไม่สามารถเลือกที่จะเคารพสิทธิใดสิทธิหนึ่งได้สิทธิทุกสิทธิต้องได้รับการเคารพอย่างเท่าเทียมกัน ทำไมคุณต้องสนใจสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนไม่ได้เป็นเพียงแค่กฎหมาย แต่สิทธิมนุษยชนคือการตัดสินใจ และสิ่งที่เราประสบพบเจอในแต่ละวัน ถ้าเรารู้สึกไม่ชอบใจในสิ่งที่รัฐบาลทำส่วนใหญ่แล้ว พวกเราคงไม่รีรอที่จะเอาไปพูดกับเพื่อนไม่ว่าจะในอินเทอร์เน็ต หรือในร้านเหล้าการกระทำนี้อาจดูไม่มีความหมายแต่มันคือสิทธิมนุษยชนคือสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นภาคีสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนแล้วจำนวน 7 ฉบับจากทั้งหมด 9 ฉบับทำให้ประเทศไทย มีพันธะผูกพันในการปฏิบัติตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทย เป็นภาคีรวมไปถึงข้อตกลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการประชุมระดับโลกโดยองค์กร ของรัฐที่มีหน้าที่หลักในการทำงานเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับปัจจุบัน พุทธศักราช 2560 ได้ระบุถึงการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนไว้หลายมาตราด้วยกัน เช่น ในมาตรา 4 นั้นระบุว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง และในหมวดที่ 3 ซึ่งเป็นหมวดสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยมาตราที่ 25 ถึง 49 ยังได้บรรยายขอบเขตของสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้ในหลายด้านด้วยกัน เช่น ความยุติธรรมทางอาญาการศึกษาการไม่เลือกปฏิบัติเสรีภาพในการแสดงออกการไม่ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว และข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว เป็นต้น การต่อสู้กับการละเมิดสิทธิมนุษยชน พวกเรามักละเลยความสำคัญของสิทธิมนุษยชน เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นแนวคิดที่อยู่บนพื้นฐานของหลักการเรื่องความมีศักดิ์ศรีความยุติธรรมความเท่าเทียมความเคารพ และความเป็นอิสระหลายครั้ง เราจะลุกขึ้นมาต่อสู้ และให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนก็ต่อเมื่อสิทธิของเราถูกละเมิด ในความเป็นจริงสิทธิมนุษยชนนั้นถูกละเมิดตลอดเวลายังมีคนนับพันทั่วโลก ที่ไม่ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม และถูกจำคุกเพียงเพราะความคิดหรือความเชื่อบางอย่างของพวกเขาอีกทั้งพลเมืองยังตกเป็นเป้าโจมตี ในสงครามเด็กๆ ถูกบังคับให้ออกไปรบการข่มขืนถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรละเลยความสำคัญของสิทธิมนุษยชน และทำไมสิทธิมนุษยชนจึงควรถูกคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อที่เราจะได้เอาผิด และดำรงความยุติธรรมเมื่อรัฐหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งละเมิดสิทธิมนุษยชน